ไม่หยังแม่เจ้าเป็นหยัง
ศูนย์
ศูนย์หยัง
ศูนย์กินบักเขียบนี่ละ มันมีหนอน
ศูนย์กลางศูนย์เด้แม่เจ้าหุ่นหยัง
เออ
โอ้ย
ว่าจะว่าขายหน้าขายตาถูกของเจ้าของมันข่อยเมื่อย
เออ เออ หลากหลายอารมณ์แต่ละมือ
ข่อยเมื่อยอีหลีเด้แจ๊กกี้กูมือว่าย่างมือละเช้าหลบ
เออ
ย่างไปหันก็ว่าจะไปนั่งพักเย็นหันก็ เลี้ยวเบิ่งหยังแล้วก็ รับอะไรก็กลับขึ้นมาทำใจลุ่มๆแล้วก็ ไปอีกมือว่านนี่แล่นน้ำน้ำ
อะไร เออ น่าไปยัง
น้ำไหลค่อยแล่นหาหมองน้ำให้เขาอาบ ตรงไปที่ถังจังหน่อยไปอาบ
เดี๋ยวนี้เขาประกาศมาแล้วว่าเขาสิปิดน้ำสิบโมงฮอดสองทุ่ม
สาม เออ
สิบโมงเช้าถึงสองทุ่มนี่คือเขาขอทำงาน
แม่นเปิดแล้วก็บ่ได้เปิดท่อแล้วมาบอกแล้วเมื่อเช้านี้หัวหน้าเพิ่นเข้ามาหาแม่อยู่
เออ ว่า
แม่น
ผู้เฮ็ดงานนั่นมันว่า
แม่น หัวหน้าใหญ่เพิ่นพุ่นล่ะออกมาเมื่อเช้านี้
เออ
เนาะที่
บอก
ที่มาสองคนน่ะเสียรายได้น่ะจ้ะ เพิ่นเอามาแล้วเพิ่นว่าเดี๋ยวผมสิโทรหาเรื่อยๆดอกเพิ่นว่า
เออ
ไหลบ่ไหลกับแม่ก็บอกผมได้เด้อก็แล้วเบอร์โน่นให้เราดิบัดนี้
เออ ให้ได้ติดต่อคันคัน
สิติดต่อใกล้โน่นพุ่นแล้วบัดนี้
คันคันบ่ไหลก็คือ
แต่ว่าน้ำเพิ่นก็มาส่งแล้วล่ะบางหันรถนึง มื้อแลงเพิ่นจะจังสิมาอีกรถนึง
โอ้มันเอาไม่วันละสองรถพุ่นติเดี๋ยวนี้
หมู่บ้านก็มาสองรถ ยามมื้อแลงค่ำๆหกโมงแลง
เออ อืม
แต่ว่ายามมื้อเช้าบ่มีห้องบ่มีน้ำแล่นหาโอ้ย
ปาด
ไปวังวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ซื้อน้ำมื้อละแปดพัน ให้เขาล้างหน้า
อ่า เอาไว้เขาอาบน้ำจริง
ให้เขาล้างหน้าเพราะอาบบ่พอเด้คันอาบมันเบิดเกินเจ็ดพันสองพันนี่
เว้ย เว้ย พี่น้องเอ้ยก็จะอ่อนนุ่งสู่ฟัง คอยแชทกลุ่มหนังปุ๊บทุกคนอย่าไม่ต้องอาบน้ำห้ามอาบน้ำ ห้ามอาบน้ำเพราะว่าน้ำ
ไปค้นหาก๊อกน้ำอยู่เฮียนหลังทางนอกกำลังก่อสร้างเนาะ
มันบ่พอใจ เออ
มันคือบ่ขึ้นไปเบิ่งหม่องใดก็มีแต่แกกระดาษอัดกูไปดีด้วย มันมาเฮ็ดปูนนี่มันเอาหม่องได้สมปูนน้ำก๊อกน้ำมันอยู่ไสบ่
เออ
หาสองมื้อแล้วก็เที่ยวออกไปกับบ่พอ
เออ
มื้อเช้าก็เลยไปพ้อหลานอยู่หั่นเฮียนน่ะหมุน หมุนมึงเห็นก๊อกน้ำเฮียนหลังนี่บ่อยู่ไสเขาเอาใสสมปูน
อืม
มึงบอกกูแน่ น้ำมันไหลบ่ฮอดเฮาเนาะเขาปล่อยหูหน่อยเนาะทางใต้มันไหลอยู่
เออ เออ
มามาก็สิพาไปมันก็กระค้านแบกป้าหญ้าไปอีกไปเห็นแล้ว
เออ
บอกเด็กน้อยไปอาบหันละมื้อเช้านี่
ไหลเงินบ่บัดนี้
ไหล
โอ
เปิดเปิ้ดว่าวเลยเด้บ่ได้เปิดก็เปิดว่าวเลยเปิดอันตัวฮ้อนเลย
เปิด ไหลแห้งบ่บัดนี้แม่
ก็บ่ปานไหนแต่ว่ามันก็พอได้อาบ
อืม
เด็กน้อยมันลงไปอาบพุ่นอยู่มื้อเช้านี่สองสามคนแต่ว่าซุ่มนึงก็เขาไปหาหอนางของเจ้าพุ่นล่ะ
เออ
ไปห้อยเม่น
เออมองทางพุ่นมันกันน้ำมันไหลตลอดของหมู่ข่อยน่ะ
เออนี่แม่มันห่างอยู่นี่แม่หน้าบ้านเฮานี่แม่
เออเห็นอยู่หน้าร้านนวดน่ะ
เออ
อันก่อนไปนวดแล้วไม่ยายดำมือบ้านนี่แม่ดำมามือนึงเล็กน้อยหิวกะคู่กะคือออกมาสิมาอาบวัดว่าซั่นอาบจังได๋มันก็คือบ้านบ่โตมันก็บ่ไหลคือกันว่าซั่น
ผมว่าสิเด็กน้อยว่าแม่ถามเนาะอันพากันไปอาบใส่ละละ
เออ
นี่แม่ว่าอันพ่อผมเต้นแล้วไปอาบวัดเพื่อนแม่แม่ว่าซั่น
เออไปอาบวัด
เอ้าเออหลวงพ่อเพิ่นบ่ว่าติ บ่พะนะบัดมื้อวาน <laughs> บัดมื้อวานถามอีกนายบ่มื้อนี้ไปอาบไสไปบ่ได้หลวงพ่อเพิ่นสิด่า <laughs> โอ้ยก็เลยอยากหัว เออเออแม่เสียก็เลยได้ถังเขียวไปตรงเฮียนหลัง เก่าห้องหน้าบ้านนี่แม่
อ่า
ข่อยบ่คืนบ่พอข่อยนอนยามคืนแม่นเฮียนผู้ใดบ้างสิมีกอกน้ำเนาะบ่สิไปเซา พอเด็กน้อยอาบน้ำพะนะนอนคืนอยู่ บัดตื่นขึ้นมายามมื้อเช้า เฮียนกูก็มีนี่ว่าอยู่หันหน้าวัด
เออ
ไอ้เฮียนของแม่ก็เลยกะไหลลิบๆอยู่ว่าซั่นเลยไป ไปหาก็เลยไปพ้อไปเห็นนี่บัดนี้เห็นก็เลยเอาให้แม่ให้เด็กน้อยเอา ถังไปไว้ถังสีเขียวสีถังแม่คอยซื้อมาไว้
อืม
สีถังไปตรงไว้ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่เป็นผู้เป่างานมันเต็มพอได้ยกไป
โอ้
มันสี่ถังเด็กน้อยก็ไปอาบสามสี่คน
อืม
ก็เบิดไปสองถังเนาะบอกประหยัดได้อล่ะประหยัดประหยัด
เออ คือมันอาบเนี่ยพูดได้หน่อยก็ได้บัดน้ำไหลโค้งๆมันบ่พากันอาบ <laughs> แม่นอยู่เอาความบ่
บ่แม่นมันฮ้อนเนาะ เอาหมู่บ้านฮ้อนอีหลี เขาเต้นเสียก็เปียกเต้นแล้วเปียกเปียกเหนียวเหนือหนาน้องก็อยากอาบตัว
เออ
เพิ่งมันฮ้อน แล้วมันมันก็ย่างอยู่สามถังเราไปตรงไว้ไม่เศร้าแม่ไปมันย่างจักถังขวมถังพร้อมย่างดี น้ำอยู่นี่ก็เบิดเพิ่นเอามาส่งแล้วเออรักเลย
คือว่าไปอาบสาสัตว์สาอยู่ไส